สอนเรื่องความตาย มันต้องมีสาเหตุนะความแก่ความเจ็บความตายแต่มนุษย์ของเราเนี่ย สรรเสริญความเกิด นะทุกคนเนี่ยมนุษย์เรามักจะสรรเสริญการเกิดกัน เห็นไหมเวลาวันเกิดมาที่ฉลองกันละวันนี้จัดงานวันเกิดโหรื่นเริง เป็นงานที่ซึ่งสังสรรค์หรือว่า สนุกสนานกันเหลือเกินว่าเพราะเขา ชอบความเกิด เวลาวันเกิดทีนี้โอ้โหใหญ่โตเลยถือว่าเป็นความดีใจของแบบเขา <coughs> นะแต่มนุษย์เนี่ยคิดด้านเดียวนิดว่าเกิดนะดีใจแต่วันตายนะ ไม่ดีใจไม่ชอบใจเลย เป็นไปได้ไหมว่าคนเกิดแล้วไม่ตายมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะแสดงว่าการจัดงานวันเกิดนั้นคือการจัดงานวันตายนั้น อันเดียวกันได้ไหม ได้